สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียร พารวย ชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางฮานอยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ก็ ฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางนะคะ แล้วก็ผลสรุปนะคะของวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ สำหรับสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวเมื่อวานนะคะ ของวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ พี่น้องแอดให้เด่นนะคะ เด่นสามนะคะ วิ่งรูดที่สามนะคะ ก็เข้ารอบ พิเศษนะคะ รอบแรกนะคะ นอกนั้นไม่มานะคะ พี่น้อง ส่วนศูนย์นะคะ สูตรวัดใจนะคะ ปังมากนะคะ พี่น้องจ๋าศูนย์นะคะ ถ้าใครไปชมสูตรวัดใจนะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ก็เข้าทั้งแปดศูนย์นะคะ เข้าทั้งศูนย์ศูนย์ก็เข้านะคะ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สองก็เข้าเนาะ สำหรับสูตรวัดใจนะคะ สูตรหนึ่งนะคะ ก็มารอบพิเศษนะคะ อ่ารอบพิเศษนะคะ วิ่งก็มานะคะ สองสามก็แตกนะคะ พี่น้อง ส่วนรอบอื่นนะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ไม่เข้าเนาะ ก็แตกไปรอบพิเศษ อ่าบนนะคะ เข้าวิ่ง แล้วก็เข้ารูดนะคะ ตัวเจาะก็เข้าสามสองนะคะ ตัวที่แอดชอบด้วยนะคะ พี่น้อง ก็ขอแสดงความยินดีนะคะ กับทุกท่านนะคะ ที่ได้รอบแรกๆไปเนาะ มันก็มารอบแรกนะคะ รอบพิเศษเนาะ ก็ดีใจด้วยนะคะ ตัวเน้นนะคะ ได้ตัวกลับนะคะ ก็ยังดียังเข้านะคะ เม็ดเดียวเนาะ เลือกตัวผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ พี่น้อง สูตรวัดใจนะคะ ปังมากนะคะ ก็ไปลุ้นกันต่อนะคะ พรุ่งนี้นะคะ ก็ เริ่มต้นเดือนใหม่นะคะ วันที่หนึ่งนะคะ ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ เฮงๆรวยๆนะคะ สำหรับวันที่หนึ่งเดือนเก้านะคะ เด่นเม็ดเดียวนะคะ เด่นหนึ่งนะคะ วิ่งรูดที่หนึ่งนะคะ พี่น้อง ก็ขอให้มาตั้งแต่รอบแรกๆนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ เจาะเลยนะคะศูนย์ไอ้ หนึ่งศูนย์สี่พี่น้องจ๋า หนึ่งศูนย์นะคะ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่คิดแต่เลขมากนะคะเป็น ปวงปวงเลยนะคะพี่น้องจ๋า หนึ่งสามหนึ่งสี่นะคะ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะคะคิดเลขมากเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นเบอร์เบอร์นะคะ ไปกลับด้วยนะคะสำหรับสูตรเม็ดเดียวของเรานะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะก่อนออกไปนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ ตัวชอบนะคะศูนย์หนึ่งเอาตัวที่เขียนก่อนเลยเนาะพี่น้องจ๋าหนึ่งหนึ่งนะคะ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งแปดนะคะสำหรับตัวที่แอดชอบนะคะพี่น้องจ๋าเว้าไร้ใหญ่ห่างเนาะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะของพี่น้องทุกท่านนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ สำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะคะก็จดไว้แคปไว้นะคะป้องกันการลืมนะคะลุ้นๆนะคะวันที่หนึ่งนะคะตรงกับ แนวทางรัฐบาลไทยด้วยนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุดท้ายนี้เฮงๆรวยๆนะคะจบคลิปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ